สวัสดีครับเพื่อนๆและท่านผู้ชม สำหรับวันนี้ผมอาจารย์นัทก็มีโอกาสเดินทางมาที่วัดป่าคลอง11ครับจังหวัดปทุมธานี เรามาสวัสดีกันตรงบริเวณ โบสถ์กลางน้ำนะครับ เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆและท่านผู้ชมไปเยี่ยมชมบริเวณสถานที่ ตรงนี้นะครับก็มีปู่นาคราชทั้ง9ตระกูลนะครับ เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆและท่านผู้ชมไปเยี่ยมชมบริเวณรอบๆนะครับติดตามชมกันให้จบคลิปเลยครับ สำหรับคลิปนี้เป็นคลิปดีมีประโยชน์นะครับ สำหรับท่านที่ มีโอกาสนะครับก็เดินทางมา ไหว้ขอพรกับพระพุทธองค์ที่อยู่ในโบสถ์กลางน้ำนะครับเสร็จแล้วก็มาไหว้ปู่นาคราชกันนะครับเพื่อเป็นการขอโชคขอลาภขอการงานขอการเงินนะครับ สำหรับคลิปนี้ติดตามกันให้จบคลิปเลยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ เอาละครับช่วงนี้เพื่อเป็นการไม่เสียเวลา เราไปกันเลยดีกว่านะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆและท่านผู้ชม สำหรับวันนี้ผมอาจารย์นัทก็มีโอกาสเดินทางมาที่วัดป่าคลอง11ครับจังหวัดปทุมธานี เรามาสวัสดีกันตรงบริเวณ โบสถ์กลางน้ำนะครับ เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆและท่านผู้ชมไปเยี่ยมชมบริเวณสถานที่ ตรงนี้นะครับก็มีปู่นาคราชทั้ง9ตระกูลนะครับ เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆและท่านผู้ชมไปเยี่ยมชมบริเวณรอบๆนะครับติดตามชมกันให้จบคลิปเลยครับสำหรับคลิปนี้เป็นคลิปดีมีประโยชน์นะครับ สำหรับท่านที่ มีโอกาสนะครับก็เดินทางมา ไหว้ขอพรกับพระพุทธองค์ที่อยู่ในโบสถ์กลางน้ำนะครับเสร็จแล้วก็มาไหว้ปู่นาคราชกันนะครับเพื่อเป็นการขอโชคขอลาภขอการงานขอการเงินนะครับ สำหรับคลิปนี้ติดตามกันให้จบคลิปเลยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ เอาละครับช่วงนี้เพื่อเป็นการไม่เสียเวลา เราไปกันเลยดีกว่านะครับ สำหรับช่วงนี้เราพาเพื่อนๆและท่านผู้ชมมาอยู่ที่บริเวณสถานที่สักการะบูชาปู่ศรีสุโธมย่าศรีปทุมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วตอนนี้ก็มีพี่น้องประชาชนเดินทางมานะครับมาสักการะบูชามากราบมาไหว้มาขอพรบางคนก็ นำใบสีพญานาคราชนะครับ มาแก้บนบางคนก็นำมาเพื่อเป็นการถวายบางคนก็มาบนบานศาลกล่าวใหม่นะครับจากที่เราได้พูดคุยกันเมื่อสักครู่นี้นะครับ ตอนนี้ก็มีพี่น้อง ประชาชนทยอยกันมาเรื่อยๆนะครับเริ่มทยอยกันมาจากไกลบ้างใกล้บ้างนะครับเพราะว่า บ่ายของวันนี้รู้สึกแดดร้อนมากอากาศร้อนนะครับ แต่ไม่เป็นไรครับด้วยแรงศรัทธาของพี่น้องประชาชนก็ทยอยหลั่งไหลกันมาเรื่อยๆอย่างไม่ขาดสาย ติดตามชมกันให้จบคลิปเลยครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเราจะพาท่านเยี่ยมชมบริเวณสถานที่ สถานที่ของวัดป่าคลอง11นี้ สถานที่ไม่กว้างมากจนเกินไปนะครับเพราะว่า มีแค่ไม่กี่อย่างเท่านั้นเดี๋ยวเราจะพาท่านผู้ชมเยี่ยมชมเรื่อยๆก็มีปู่นาคราชนะครับที่อยู่บริเวณขอบอ่างน้ำหรือว่าขอบสระน้ำใหญ่นะครับแล้วก็มี โบสถ์กลางน้ำนะครับแล้วก็มีปู่นาคราช ทอดหางล้อมรอบอยู่นะครับทั้งด้านหน้าและด้านหลังนะครับก็มีปู่นาคราช4ตนนะครับ ด้านหน้า2ด้านหลัง2เดี๋ยวเราจะพาท่านผู้ชมเยี่ยมชมบริเวณสถานที่ไปเรื่อยๆนะครับตอนนี้เราก็พาท่านผู้ชมมา เยี่ยมชมอยู่ที่บริเวณที่ พี่น้องประชาชนเดินทางมาและจะมาไหว้มาสักการะกันอยู่ตรงนี้นะครับตอนนี้เราก็มาชมใบสีกันสวยๆกันก่อนนะครับก็เป็นใบสีพญานาคนะครับสวยงามมากเลยนะครับ ครับตอนนี้เราก็พาท่านผู้ชมมาอยู่ที่ใบสีนะครับ9ชั้นสวยงามมากเลยครับ บริเวณตรงกลางก็ เป็นธรรมจักรนะครับด้านบนก็เป็นเศียรพญานาคนะครับเป็นเศียรนาคราชสวยงามจริงๆเลยครับ9เศียร ตรงนี้ก็จะเรียกว่าเป็นอาสมของปู่เลยก็ว่าได้นะครับท่านผู้ชม ก็ติดตามกันให้จบคลิปนะครับเราจะพาท่านเยี่ยมชมไปเรื่อยๆตอนนี้ก็มีพี่น้องประชาชนนะครับก็เดินไปเดินมานะครับ ครับตอนนี้เราก็พาท่านผู้ชมมาเยี่ยมชมที่โบสถ์กลางน้ำพี่น้องประชาชนก็หลั่งไหลกันลงไปเยอะแล้วนะครับ ก็ไปไหว้ไปขอพรกับพระพุทธองค์นะครับที่ประดิษฐานอยู่ในโบสถ์แห่งนี้นะครับเดี๋ยวเราจะพาท่านผู้ชมเข้าไปในโบสถ์นะครับอดใจสักครู่ ตอนนี้เรามาติดตามชมกันไปเรื่อยๆนะครับ หลังจากที่เราได้พูดคุยกันนะครับก็มี พี่น้องคนหนึ่งนะครับเดินทางมาจากต่างจังหวัดนะครับ ก็เราก็ไม่ทราบว่ามาจากจังหวัดอะไรก็เพียงแต่ว่าบอกว่ามาจากต่างจังหวัดก็ มีโชคมีลาภนะครับ คราวที่ผ่านมานะครับ วันนี้ก็มาถวายสิ่งของให้กับปู่เห็นเขาว่าอย่างนั้นนะครับไม่ฉะนั้นอะไรก็ตามแต่นะครับท่านผู้ชมมันก็ขึ้นอยู่ ศรัทธานะครับคำว่าศรัทธานี่แหละอะไรก็จะดีทั้งหมด หากว่าเรามีความศรัทธาสิ่งไหนๆอะไรต่างๆทั้งหมดนะครับมันก็จะดีเข้ามาในตัวเราเองนี่แหละ มิฉะนั้นวันนี้ผมอาจารย์นัทก็จะพาพี่น้องนะครับและสาธุชนมาเที่ยวที่ วัดป่าคลอง11นะครับมาไหว้องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าหรือว่าพระพุทธองค์ที่ประดิษฐานอยู่ในโบสถ์กลางน้ำเสร็จแล้วก็ไปไหว้ปู่นาคราชเป็นการขอพรกันนะครับแล้วก็เยี่ยมชมสถานที่ เล็กๆน้อยๆกันไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวเราจะพาท่านเยี่ยมชมไปเรื่อยๆติดตามกันให้จบคลิปเลยนะครับ สำหรับท่านที่มีโอกาสเดินทางมาก็มาเลยนะครับที่วัดป่าคลอง11นะครับ อยู่จังหวัดปทุมธานีนะครับ สำหรับท่านที่มีความศรัทธาเกี่ยวกับสายนาคราช เราเชื่อเหลือเกินว่าถ้าท่านมาแล้วท่านไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ แล้วก็บริเวณในสถานที่ตรงที่ เรายืนอยู่ตรงนี้นะครับ ที่เราพาท่านผู้ชม ยืนชมอยู่ในขณะนี้นะครับด้านซ้ายและด้านขวานะครับมีต้นตะเคียนอยู่นะครับ ส่วนตัวผมเองเนี่ยนะครับผมเคยเห็นเลขที่ต้นตะเคียนนะครับแล้วผมก็ได้ชี้บอกกับพี่น้องประชาชนที่เดินทางมาทำบุญไหว้พระที่เนี่ยนะครับ สุดท้ายแล้วเขาไปได้กันนะครับเขาก็ได้โชคได้ลาภกัน แต่ส่วนตัวผมเองนี้ ก็ไม่ค่อยมีโอกาสที่จะได้ซื้อเสี่ยงทายเลขอะไรต่างๆทั้งหมดหรอกนะครับ มิฉะนั้นก็ทุกอย่างนะครับพี่น้องสาธุชนถ้าท่านมีโอกาสก็เดินทางมาทำบุญไหว้พระนะครับมาขอพรกับปู่นาคราชมาขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ที่วัดป่าคลอง11แห่งนี้ เผื่อบางทีนะครับฟลุกๆท่านอาจจะมีโชคมีลาภถูกรางวัลก้อนใหญ่นะครับ เพราะว่าส่วนตัวของผมเองแล้วอาจารย์นัทเนี่ยก็เคยไปเผยแผ่ให้วัดแต่ละที่ทุกวัดทุกสถานที่นะครับส่วนใหญ่ที่ผมไปแล้ว วัดจะไม่ค่อยมีคนนะครับแต่ละที่ ครับตอนนี้เราก็พาท่านมาอยู่ที่บริเวณด้านหน้าปู่นาคราชแล้วนะครับอ่ะทีนี้เรามาคุยกันต่อนะครับแต่ละวัดที่ผมเคยไปถ่ายทำเนี่ยนะครับส่วนใหญ่จะไม่ค่อยมีผู้คนนะครับคนจะน้อยมากเลยนะครับเราก็พยายามจะเผยแผ่ให้กับวัดได้มีชื่อเสียงให้มีคนเข้าไปนะครับมีพี่น้องประชาชนไปเลื่อมใสศรัทธา แล้วก็ทำบุญกับทางวัดนะครับ แต่ละที่ที่เรานำเสนอและเผยแผ่ออกไปนะครับส่วนใหญ่ ข่าวดีตามหลังมาทั้งหมดนะครับ ส่วนใหญ่ข่าวดีตามหลังมานั่นหมายความว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในวัดเช่นปู่ท้าวเวสสุวรรณปู่นาคราชให้โชคให้ลาภให้รางวัลที่หนึ่งกับพี่น้องสาธุชนที่ไปทำบุญกับวัดนะครับนี่คือเรื่องจริงเลยนะครับ พี่น้อง สำหรับท่านที่มีโอกาสนะครับก็ติดตามไปตามวัดแต่ละที่แต่ละที่นะครับติดตามเข้าไปที่ช่องคมศรีอนัทสร้อยรัตน์นะครับ แล้วท่านจะประสบความสำเร็จในชีวิตแน่นอนขอให้ท่านมีความศรัทธามีความเชื่อเถอะนะครับ เราก็จะพยายามนำเสนอและเพื่อเป็นการเผยแผ่ให้กับทุกท่านได้ติดตามกันในช่องนี้นะครับถ้าท่านมีโอกาสก็ ไปร่วมบุญกันตามวัดนะครับอ่ะช่วงนี้เราก็ให้ท่านผู้ชมติดตามชมกันไปเรื่อยๆก่อนนะครับ ครับตอนนี้เราก็พาท่านผู้ชมมาอยู่ที่บริเวณ ซุ้มนะครับซุ้มบริเวณภายนอกนะครับ ก็มีด้านหางของปู่นาคราชนะครับทั้งด้านหน้าและด้านหลังของโบสถ์นะครับยาวมาถึงซุ้มตรงนี้เลยนะครับตอนนี้เราจะพาให้ท่านผู้ชมเยี่ยมชมไปเรื่อยๆนะครับตอนนี้เรามาอยู่ที่บริเวณด้านหลังโบสถ์แล้วนะครับก็มีพี่น้องประชาชนมาด้านหลังเหมือนกันนะครับก็มาไหว้มาขอพรกับปู่นำพวงมาลัยมาถวายปู่กันนะครับเป็นดอกดาวเรืองนะครับ การถวายของกับเทพหรือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับท่านผู้ชมครับ ขึ้นอยู่กับความเชื่อนะครับ ถ้าเป็นไปได้เราถวายเกี่ยวกับหนึ่งดอกดาวเรืองหรือว่าเกี่ยวกับดอกไม้สวยๆนะครับ ถ้าเราจะถวายพระพุทธ เราก็ควรจะถวายเป็นเกี่ยวกับพวกดอกบัวนะครับ ตอนนี้ก็มีพี่น้องประชาชนเดินทางมาเยี่ยมเยือนสถานที่นะครับ ตอนนี้เราก็พาท่านผู้ชมมาอยู่ที่บริเวณด้านหลังโบสถ์นะครับ ติดตามกันไปเรื่อยๆนะครับเราจะพาท่านชมนะครับ ปู่นาคราชกันนะครับตอนนี้เราก็มาอยู่ที่บริเวณปู่นาคราชริมบ่อหรือว่าริมสระใหญ่แล้วนะครับอยู่บริเวณช่วงใต้ต้นไทรนะครับ ถ้าท่านผู้ชมที่เคยมาแล้วจะรู้เลยนะครับว่าตรงนี้ตรงไหนนะครับ ตรงนี้ก็เป็นสถานที่ที่อยู่บริเวณข้างต้นไทรนะครับร่มรื่นมากเลยนะครับสำหรับท่านที่มีโอกาสเดินทางมาแล้วมาไหว้ปู่เสร็จสับเรียบร้อยแล้วก็มานั่งเล่นที่บริเวณตรงต้นไทรนะครับ ครับตอนนี้เราก็พาท่านผู้ชมมองไปไกลๆนะครับโบสถ์กลางน้ำอยู่ข้างหน้านะครับ ครับตอนนี้เราก็พาท่านผู้ชมกลับมาที่หน้าโบสถ์อีกแล้วนะครับ วนเวียนกันอยู่ตรงนี้แหละนะครับเพราะว่าสถานที่ไม่กว้างมากนะครับเราก็พาท่านผู้ชมเยี่ยมชมถือว่าเรามาอนุโมทนาบุญร่วมกันนะครับเพื่อเป็นการเผยแผ่นะครับ วัดอิงพระศาสนานะครับ เพื่อเป็นการให้พี่น้องประชาชนได้ติดตามกันทางช่องของเรานะครับถ้าท่านมีโอกาสก็ จะได้ติดตามไปแต่ละวัดแต่ละวัดที่เราได้ระบุไว้ให้เป็นที่เรียบร้อยนะครับไปทำบุญกับทางวัดกันนะครับการทำบุญนี้ ไม่เสียหลายนะครับท่านผู้ชม ทำแล้วเราจะได้บุญได้กุศลได้อานิสงส์มหาศาลเลยนะครับบุญกุศลนี้ก็จะได้ติดตามตัวเราไปนะครับต่อเนื่องกันไป ครับติดตามชมกันเรื่อยๆนะครับตอนนี้เราก็พาท่านผู้ชมมาหยุดอยู่ตรงต้นตะเคียนแล้วนะครับนี่แหละครับต้นนี้แหละครับท่านผู้ชมที่ผมเคยได้เลขเห็นเลขแล้วบอกให้กับพี่น้องประชาชนเดินทางมาเนี่ยแล้วก็นำไปซื้อก็ได้โชคได้ลาภกันไปเลยนะครับ หลายหลายวัดแล้วนะครับที่ผมอาจารย์นัทได้ไปนำเสนอและเผยแผ่เพื่อเป็นการช่วยเหลือทางวัดให้วัด มีชื่อเสียงขึ้นมาให้มีพี่น้องประชาชนเดินทางเข้าวัดไปทำบุญกับวัดนั้นๆนะครับแต่บังเอิญนะครับ บังเอิญประจวบเหมาะกับพี่น้องประชาชนมีโชคมีลาภไปโดนรางวัลใหญ่ๆในวัดนั้นๆกันหลายต่อหลายวัดเลยนะครับที่เรานำเสนอไปนะครับ ครับตอนนี้เราก็พา ท่านผู้ชมนะครับมาอยู่ที่บริเวณใบสีอีกแล้วนะครับ งดงามมากเลยนะครับแหมใบสีนี่ผมชอบจริงๆนะครับดูเท่าไหร่ก็ไม่เคยเบื่อชอบจริงๆตอนนี้เราก็พาท่านผู้ชมมาอยู่ที่ โบสถ์กลางน้ำแล้วตอนนี้เราก็ให้ท่านผู้ชมได้ดูชัดๆสักนิดหนึ่งครับ ก็มีพี่น้องประชาชนกำลังเดิน รอบๆนะครับ นี่แหละครับด้วยความศรัทธาจากพี่น้องประชาชนที่มีต่อ พระพุทธศาสนาของเรานะครับ ครับตอนนี้ก็ติดตามชมกันไปเรื่อยๆนะครับก็จะหมดเวลาลงแต่เพียงเท่านี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมและเป็นกำลังใจให้กับพวกเรามาโดยตลอดสำหรับคลิปนี้ผมอาจารย์นัทขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขสวัสดีครับ